สันโดษมาจากภาษาบาลีว่า สันโตสะ สัน แปลว่า ตน โตสะ แปลว่า ยินดี สันโดษจึงแปลว่า ยินดี ชอบใจ พอใจ อิ่มใจ จุใจ สุขใจ กับของของตน ความหมายโดยย่อคือ ให้รู้จักพอ รู้จักประมาณ เรื่องสันโดษนี้ เป็นเรื่องหนึ่งที่มีผู้เข้าใจผิดกันมาก คิดว่าสันโดษคือการไม่ทำอะไร หรือการพอใจอยู่คนเดียว แต่ความจริงการไม่ทำอะไรนั้น ภาษาบาลีเรียกว่าโกสัชชะ คือเกียจคร้าน ไม่เรียกว่าสันโดษ ลักษณะของผู้ที่จัดว่ามีความสันโดษ จะต้องประกอบด้วยลักษณะ3อย่างดังต่อไปนี้ คือ 1 สเกนสันโดษ ยินดีกับของของตน 2 สันเตนสันโดษ ยินดีกับสิ่งที่ได้มา 3 สเมนสันโดษ ยินดีโดยมีใจสม่ำเสมอ เจริญพร